ที่เราเจริญกันมากมายในโลกนี้มันจะทำให้เราเป็นอยู่ชนิดที่ผิดธรรมชาติมากขึ้น นี่มนุษย์จะเป็นอะไร ถ้ามันผิดธรรมชาติมากขึ้น มันจะมีโรคภัยไข้เจ็บแปลกประหลาดออกไปนี่ ยิ่งเรายิ่งเป็นอยู่ผิดธรรมชาติเราก็ยิ่งมีจิตใจชนิดที่สงบยาก เราไม่ทำตัวให้ธรรมชาติช่วยเหลือเราได้เลย นั้นใจคอที่จะปกติจะสงบจะ สงบอย่างธรรมชาติเนี่ยมันก็หวังไม่ได้ นี่เราก็เลย มีความเจ็บไข้แปลกออกไปแปลกออกไป ชนิดที่ท้าทายหมอเนี่ย ให้หมอไล่ให้ทันก้นที่ ความเจริญก้าวหน้าของมนุษย์เป็นอย่างนี้ ทีนี้ดูทางหนึ่งไอ้ความเจริญของโลกในเวลานี้ มันก็เพื่อทำลายวัตถุมีค่าในแผ่นดินโลกนี้ให้หมดเร็วขึ้น หรือถ้าเราอยากเจริญกันมากถึงขนาดนี้เราคงไม่ ทำลายของมีค่าในแผ่นดินของโลกนี้ให้หมดเร็วขึ้น เราน้ำมันเนี่ยมาใช้ในทางที่ไม่จำเป็นมากเท่าไร เอาสินแร่เอาวัตถุอะไรต่างๆในแผ่นดินมาใช้ โดยไม่จำเป็นมันมากเท่าไรจนมันจะหายากกันทุกที ถ้าอยู่อย่างพอดีพอดีแล้วมันไม่ถลุงกันมากอย่างนี้ นั้นความเจริญที่พรวดพราดควบคุมไม่อยู่เนี่ยจะทำของมีค่าในแผ่นดินของพระเจ้านี่ให้มันหมดไปเร็วขึ้น แล้วมันทำให้ดินน้ำลมไฟ ของธรรมชาติเนี่ยสกปรกมากขึ้น เราว่าวัตถุธาตุเนี่ยประกอบด้วยดินน้ำลมไฟเนี่ยแต่ความเจริญอย่างของมนุษย์สมัยนี้ ทำสิ่งเหล่านี้ให้สกปรกมากขึ้น ให้ปั่นป่วนมากขึ้นให้น่าเกลียดน่าชังน่าระอามากขึ้น แผ่นดินของโลกเนี่ยจะมีแต่ความสกปรกน่าเกลียดน่าชังน่าระอามากขึ้น ปล่อยไว้ตามธรรมชาติสมัยหินยังจะดีกว่า ที่มันเต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างไอ้ รกรุงรังไปหมดเนี่ยคนบางคนว่าดีว่าวิเศษว่าเจริญ แต่แล้วนั้นมันมาจาก อะไรก็ลองไปคิดดู มันมาจากความละโมบโลภลาภ มันมาจากความอยากเป็นใหญ่เป็นโต มาจากความทุจริตคดโกงที่ไม่ผิดกฎหมาย ที่จะมาสร้างสิ่งเหล่านี้ให้มันเต็มโลก มันจึงถือว่าทำดินน้ำลมไฟในโลกนี้ให้มัน ไม่น่าดูยิ่งขึ้น ให้เต็มไปด้วยเสียงอึกกระทึกครึกโครมมากขึ้น แต่ว่ามันไม่ร้ายเท่ากับที่ว่าทำให้มนุษย์เนี่ยมันเป็นสัตว์ป่าที่ดุร้ายยิ่งกว่าสัตว์ ไอ้ความเจริญของมนุษย์นี่มันทำให้มนุษย์เป็นสัตว์ป่า ที่ดุร้ายเพราะว่าเห็นแก่ตัวมากขึ้นกว่าแต่ก่อน ถ้าเจริญน้อยเห็นแก่ตัวน้อยถ้าเจริญมากเห็นแก่ตัวมาก พอมีความเจริญมากมันก็เบียดเบียนผู้อื่น โดยตรงบ้างโดยอ้อมบ้าง ไอ้เบียดเบียนโดยอ้อมใต้ดินนั่นแหละมันเลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์ป่า เพราะมันเป็นความคดโกงมากเกินไป ไอ้ต่อสู้กันซึ่งหน้าเบียดเบียนกันซึ่งหน้านี่ยังเรียกว่ายังยุติธรรม แต่ว่าใช้อิทธิพลใต้ดิน เช่นพวกคนรวยกระทำแก่คนจนอย่างนี้เป็นความดุร้ายยิ่งกว่าสัตว์ป่า ความเจริญมันก็ทำให้มนุษย์เรานี่มีความดุร้ายอย่างสัตว์ป่านะมันมากขึ้น มันเป็นธาตุของวัตถุนิยมมากขึ้น เป็นเครื่องวัดเป็นประหลอดเครื่องวัดว่าเดี๋ยวนี้ความเป็นธาตุของวัตถุนิยมมันมากขึ้น ทีนี้มันก็แน่นอน มันกำลังวิ่งไปหา มิคสัญญีนี่เร็วขึ้น ไอ้มิคสัญญีก็จะล้างผลาญกันอย่างไม่เห็นกันหน้าใครนี่นะเขาเรียกว่า มิคสัญญี แต่ว่าฆ่ากันเหมือนกับฆ่าเนื้อฆ่าปลาเรียกว่ามิคสัญญี ยุคมิคสัญญีเนี่ยจะมาถึงเร็วขึ้น ในเมื่อมีความเจริญแบบนี้ การเจริญอย่างที่กำลังเป็นอยู่เนี่ย มันกระตุ้นให้ไปถึงไอ้มิคสัญญีเร็วขึ้น ก็ขอสรุปความว่า ในที่สุด มันก็ทำให้ผีได้หัวเราะเยาะมนุษย์ มากขึ้น นี่มันจะทำให้ผีได้หัวเราะเยาะมนุษย์เนี่ยมากขึ้นให้ผีหัวเราะคนมากขึ้น ผีมันยังอยู่อย่างเดิมเนี่ย มันอยู่ปลายไม้อยู่ ในก้อนหินในแผ่นดินในมันยังอยู่เท่าเดิม และคนมันวิ่งไปสู่ความบ้าหลังไปหามิคสัญญีเร็วขึ้น มันผีก็หัวเราะเยาะคนมากขึ้น บางทีไอ้สุนัขเนี่ยถ้ามันหัวเราะได้มันก็จะหัวเราะเยาะมากขึ้นเหมือนกัน เพราะสุนัขยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรกี่มากน้อยยัง มีความผาสุกเหมือนเดิมแต่คนนี่ มีความยุ่งยากลำบากเพิ่มขึ้นร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่า เท่ากับที่ว่าความก้าวหน้าความเจริญของยุคปัจจุบันมันก้าวหน้าอย่างไร นี่เป็นตัวอย่างที่มาอยากจะให้ เพื่อนครูทั้งหลายเนี่ย คิดดู ที่ว่าเราจะต้องทำความเข้าใจ ในต้นเหตุ ของความเสื่อมเสียศีลธรรมจริยธรรมในโลก มันคือสิ่งนี้ มันคือความเจริญอย่างหลับหูหลับตาไม่ดูหน้าใครในทางวัตถุไม่เลี้ยวมองในทางด้านจิตด้านวิญญาณนั่น ปัญหามันอยู่ที่นั่น แล้วก็ทอดทิ้ง พระเจ้าทอดทิ้งพระธรรมทอดทิ้งศาสนาศาสนาเหลือแต่เปลือกสำหรับจะกัดกัน ศาสนาที่มันไม่ใช่ตัวศาสนาแท้มันเหลือแต่คนที่มีกิเลสนั้นศาสนาของมึงนี่ศาสนาของกูกูดีกว่าของมึง มึงดีกว่าของกูกำลังวิวาทกันในระหว่างศาสนาเลยหมดที่พึ่งเลย แปลว่าศาสนาก็เป็นที่พึ่งไม่ได้ ถ้าศาสนามัวแต่รังเกียจเกลียดชังกันในระหว่างศาสนา แล้วก็พูดไม่ผิดนะ ศาสนาอื่นผิดทั้งนั้นนอกจากศาสนาของเราศาสนาเดียวนี่มันหลับตาพูดด้วยความโง่